สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีค่ะ
คือบ่มี อันไหนว่าเดียค่ะ ฮะ โอ้ยแม่เอ้ย
เอาหันมา <laughs> เขามาโผดเขา
สาวลำดวนมาขึ้นเขาพี่น้องค่ะบรรยากาศดีเนาะเย็นเนาะ
อีหลี สวัสดี
เดี๋ยวปลั๊กไฟลงมาอยู่บ่ ไปเรา
นี่หน้าเนี่ย
หม้องนี้ย้านแดดมันไล่เป็นหยังดอก
พี่น้องที่นั่นที่นั่นที่
เพราะว่ามันแคบแคบ เอาน้ำมากิน
นี่หน้าหน้า
<laughs>
ลงมาจากถือจากยางลงมา ย่างเกียงตัดลงมาล่ะ
เออ
ว่าที่นี่ ตัวน้อยๆหน่อยก็ได้
แต่เบิ่งแสงสีส้มขวดน้ำเย็นอยู่
เย็นค่ะเอา
บ่ มันนอนอยู่ในแอร์ แอร์มันแรงหลาย
เป็นไอแห้งๆ
เอา
มันเลยไอแห้ง
เป็นซื้อยามา กินอยู่ดอก ถ้าโดนๆเที่ยจั่งไออยู่
คือ อาจารย์ไปให้ถึง
นี่ย่างมาทางนี้ก็ได้
เวลาเขาเล่นสมูแพง
ศาลาพักพู้นล่ะไป
ที่นี่แหงแหบว่าสั้น ไอ้ทั้งมือเวทีกันพอสิตาย
ขึ้นชื่อว่าหมอลำนี่บ่มีการย้านอิหยังเนาะ <laughs> แต่นอนข้างโลงศพก็นอน
อ่านี่เป็นคนพี่น้อง
แต่งหน้าอยู่ข้างโลงศพก็แต่งนอน
เออ
นอนก็นอน
มื้อนั้น ปีนั้นยายลูกตาลแต่งหน้าเทิงเมรุแหม
อัน เพิ่งเอาอันเพิ่งเอากระจกอันนั้นตั้งกับอันนั้นพิงกับโลงกับมี อีหลี
<laughs> ขึ้นชื่อว่าหมอลำเนาะ
พิงพิงกับโลงกับมีนะ
บ่มีหมู่หลายก็เลยบ่ย้าน
บรรยากาศตุยเย่ง่ายมากเลยค่ะ
บรรยากาศกำลังเย็นดี
เป็นไงครับท่านผู้ชม
ไป
ถ้าผมจะอพยพออกพี่น้องพาหมองรับหมองนอนกัน
บ่ซักค่ะบ่ได้สูตร เอาคุออกมาบ่ได้
เอา
เอ้า คือสิเอาออกบ่ได้
เอามันไขบ่ได้เนาะ
อ๋อจ้ะ
เบิดปัญญาเนาะ
พ่อแม่สิบ่อันนั้น พ่อแม่สิบ่เหม็นคือแห้งเนี่ยพ่อแม่บ่บ่ได้อยู่ในหมายแขนเสื้อแหมจับม้วนๆแล้วใส่ถุงเลยแหม
โจเข้ามาตอนแรกบ่ได้ใส่บ่ดี
เออตอนแรกมันไม่อันนั้นส้มหมูนี่บ่
<laughs> ย่างไปเบิ่งพู้นก่อน
เออมันหักอยู่นี่
หวาน
บ่โอ๊ย อิหยังอะนะ ตีนบ่อิอิหยังอะนะ
ไปไหนไปไหนนี่แม่
จองที่เด้ ป๊าด
ใส่ได้เลย
เจ็บท้อง
นี่แหละจำผมว่าคนเยอะผมจะไม่นอนใส่ ไม่แข็งจะไม่นอน
คือ คือคือนี่เห็นเสียงมันหนักแต่ที่ ตำรวจสาวเรามาเยี่ยม มันกับมือบ่ฮะ
ฮะ
รักว่ามันยังไงรักน้ำขวดนี่แหละ
แต่มันคือต่างอยู่กลางโคโลครับเธอ
เอ้า
ใส่
นี่ละ
เอ้าคือบ่มีคนมานอน
อันใด
งง
มันฟองอยู่นะ
บ่ นอนอยู่ช่อง
มันคือเป็นเรื่องหาในใจมันนอนอยู่บ่ ใจอยู่ดอก
ไอ้ได้อยู่กับนอนซุน
พูดถึงถ้าต้องเป็นมึงมึงมึงมืดไปทั้งนั้นเลย
ย้าน ย้านเขาจัดของจัดอิหยังนะ
ก็เป็นกินบัตรจัดสรรหลังเดียวที่ตัวหนึ่งเลย
บัตร
นี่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 
บ้านจัดสรรหลังเดียวที่ตัวหนึ่งเลยพี่น้อง
บัตร
พวกนี้ก็ได้เลย พวกพาสวดเนี่ย
เออเออเออ รถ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  คือเก่งเหรอ ผู้ใดบักเต้บ่
อ้ายฉันก็ฟ้าวบักคักเลยเนาะ
อื้อมาต้อนรับแล้ว เอ้ย มา เร็วๆไปมาส่งเนี่ย
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
แซ่บค่ะ
นี่มันเคยเห็นไง ไอ้ที่มันรอไปอยู่เนี่ย
เอา ฉันเคยเห็นแต่หึง ฉันเคยเห็นแต่หึง
เห็นตลอดอยู่ในเมืองมาลำแถวระยองแถวชลบุรี
ป้าแต่ว่าสถานที่เลิศแฮงเลยนี่พูน
ร่วมปูร่วมคาเนาะพี่น้องเนาะหาหมองรับหมองนอน
เมื่อแรงนะผู้จัดการจะเสียไปทางไหนเนี่ยเมื่อแรงเด้อ
เบิ่งอันนี้ก็
บรรยากาศก็อยู่บ้านเฮาไปโลด
<laughs> จักแม่น
พี่น้องคะ
นี่ยวน
หยัง
หนึ่งคือจะแสอะไรไปเอาเงิน
อย่างก่อนอำเภอพานทองอยู่เมืองหนึ่งฮะลินอำเภออำเภอเขาเรียกอำเภออย่างก่อนเมืองหนึ่ง
<laughs>
บ้านค่าย
บ้านค่าย
เออบ้านค่ายอำเภออำเภอบ้านค่ายจังหวัด ระยองนะครับพายุไก่สมัยของที่บ้านสมัยเก็บบันเพียงนี่เป็น
เขาคือว่าส้มฟรี
วันนี้ชมฟรีนะค
ของเด้อ ชมฟรี
ฟรี
ะ
ติ
แม่น
แมน
โอ้งานเจ้าภาพพี่น้อง
แต่ว่าบ่รู้เวลาเลิก
นี่มันสิสอดเกี้ยงสิจังไหน
จักสิบ่แจ้งอยู่บ่
พี่น้องต้องรอมาเบิ่งดิ
เขาสิจัดกิจกรรมอิหยังบ่ล่ะ แม่นว้าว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 อยู่เบิดมื้อบ่ไหวเดะ
อยู่นี่มี
บ้านจัดสรรหลังเดียว
อันอยู่หนาไม่มีกิจกรรมเดียวจ้ะ
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
มึง มึงนี่มันอาจจะมี
ว่าสิมานอนนึงอยู่
บ่บัด
มันเป็นบ้านจัดสรรพี่น้องเบิ่งปล่อยเสียงใหญ่ๆ
เออ หมู่บ้านจัดสรร
แมน
น่ากลัว
วันนี้ใจของนางบุญเธอจะปวดขี่ปวดเยี่ยวกับเพื่อนของนางเลย ไปไปมีเด็กกอกกับนี่
ก๊อก จองก๊อกไปเลยดิมีก๊อก
เออ
ได้แล้ว
เวลาบางคนที่นั่งขี่
อาบน้ำแล้ว เดี๋ยวเช็คคุณดูไหลบ่
จาก จากอยู่แล้ว
อ้วนซักนี่แล้ว
จาก
จบ
โอ้
เออ
ย ไปเราไปเปิดศาลานอนเลย
ไปเลยเอาเอาเอาของ
ไปตารถมาจอดเบิดมื้อแท้
ก็รับดีเลยเนาะ
ฮะ
ก็รับดีอยู่นี่
หนาวเลยแหล้ว
โอ้โหเลยบอก
คือบ่มีปาก พู้น ผู้ใดล่ะมาปูสาดไวแท้ เราต้องนอนหม้องนี้ ปะ
มีปลั๊กไฟพร้อมดีๆ
เหม็น เหม็นน้ำมัน หม้องใด
โอ้ยว่างไงเนี่ย
ก็เป็นรถจอดหลายๆมันเป็นมีกิจกรรมตอนบ่ายพอดี
ฮะ
เราไปบอกไปเบิ่งป้ายก่อน
สวดอภิธรรม
เอานอนแต่ก่อนกับเพื่อนที่ว่าปลูกก็เอง
วันที่ยี่สิบห้าตุลา มื้อวันที่เท่าใดโอ้ผ่านไปแล้ว
วันนี้วันที่สอง
คือสิ กิจกรรมมื้อนี้นอนได้
พัดลมเปิดได้บน
เปิดข้างในอยู่แล้ว
ปูด้วยลูกเอ้านอน เมื่อไหร่ทั้งนี้ว่าปูเขาเองเหรอ
ใส่กู
ฮะ ซับเปลือ
ผู้ใดที่ว่ากู
ซับเปลือ
สับเปลือ เออโอ้ยปวดแล้วหาพัดลมให้แล้ว
ฉันชอบ
จะขอโฮมบอกกันนี้
เลิศโอ้ยพ่อให้หนูไปนอนบางนั้นได้เป็นหยัง จองจองตรงนั้นได้ไหม
พ่อ
ของไผ่นี่
ของใหม่กับของใหม่หลายปวด
จาก
เอาอย่างที่ดอก
ขยับ ขยับ
ต้นนี้ล่ะ
เออลำดวนเอามอไซค์ออก เอามาผูต่อกัน
ที่มีดีได้มันมืดก็เหมือนกันได้ไหมแจ้งเนี่ย
มาอย่างนี้มันไก่ปักไฟไง
ด่าที่ใดกระแจงเนี่ยคือเอาของออกกัน
แม่สิใบมันคำมันสายเนี่ยติ แม่ก็ให้มันสายแหน่
ต้องขอเราบอก
ใครที่เดินกับบัวทองอ่ะ
เอาไปเหมือนกันเนี่ย
ดีไป
เดี๋ยวปุยเขาดีนั่นเด้อแล้วต้องผู้ใด
จะเออกูเป็นคนที่ดี โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
หนูหนูไปเข้าตรงนู้นดีกว่า
คุณขอเรื่องคุณแค่ดีเนาะ
บอหนูไปเข้าตรงนู้นดีกว่าหนูรู้สึกวังเวง
บอกได้ว่า ตรงนี้ วี วี ไอ พี
วี ไอพี
<laughs>
ตรงนี้ก็คือของ
โอ้ยแม่ ชอบมากเลย
แม่ <laughs>
ของงานนี่ไงก็คือกาเขาเนาะ
โอ้ยฉันประกล้าศเขามาดอก
คุณของงาน ว่าของงานสะอาดมากเลยต่อคุณ
<laughs> บ่กล้าเข้าย้าน
คือการเขาผู้เดียวสัว
เบิ่งตั้งเทอเลออยู่นี่ <laughs> ออกมา ป๊าดเป็นงานอิหยังนี่
เราเรื่องเราเรื่องในคลิปนี้กับสถานที่ฝากน้องด้วยแต่ก็จะพอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ไม่ได้ชิม